แฟนคลับถึงกับร้องหุย เมื่อเบลล่าโผล่ข้ามช่องร่วมงานพระเอกคนนี้ ถึงแม้ว่าจะพักเรื่องหัวใจเอาไว้ก่อน แต่เรื่องหน้าที่การงานบอกเลยว่าปังเวอร์สำหรับเบลล่า ราณีแคมเปนที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของเมืองไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แถมเมื่อวันก่อนเธอยังออกมาเปิดใจว่าตอนนี้รับงานพรีเซนเตอร์ฟาดจุกๆกว่า ยี่สิบ ตัว ขึ้นแท่นนางเอกสวยและรวยมาก อีกคนของวงการบันเทิงไปเลยค่ะ นอกจากผลงานละครงานพรีเซนเตอร์ที่มีให้ได้ติดตามกันแล้ว ล่าสุดเบลล่ายังรับบทเป็นนางเอก เอ็ม วี โดยเธอนั้นได้ไปโผล่ร่วมงานกับพระเอกสุดฮอต ย่านอโศกอย่างวชิรวิชญ์ ชีวอารี ในมิวสิกวิดีโอเพลงยอมทั้งใจที่ปล่อยออกมาให้แฟนคลับได้ฟังกันแล้ววันนี้ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คอมเมนต์จากแฟนคลับ มาแล้วพี่ไบรท์เสียงใสหล่อเหมือนเดิม เพราะมากค่ะ ฟังเพลินมาก เอ็ม วี น่ารักมาก พี่เบลก็น่ารักมาก พี่เบลล่าน่ารักมาก เสียงพี่ไบร์ทใสมาก หล่อเหมือนเดิมเลย เพลงเพราะมากค่ะ ฟังแล้วเพลินมากครับ เพราะมากๆเลย เสียงไบร์ทใสมากๆ เอ็ม วี ก็น่ารัก ส่วนตัวเราว่าเพลงนี้ติดหูมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง รอติดตามผลงานต่อๆไปนะ โอ้ยเคมีดีมากเลยอะ เพลงก็เพราะติดหูมาก ปอลอ พี่ไบร์ทหล่อมาก พี่เบลสวยมาก ชอบเสียงพี่ไบร์ทมากๆ เสียงใสละมุนมาก น่ารัก เพลงเพราะมาก เอ็ม วี น่ารัก เสียงไบร์ทละมุนมาก ไบร์ทเบลล่าคือเคมีดีมาก ชอบมากค่ะ